โจทย์กำหนดให้ an เป็นลำดับที่สอดคล้องกับเงื่อนไข 1 ส่วน an บวกกับ 1 ส่วน an บวก 1 เท่ากับ 1 สำหรับทุกจำนวนนับ n ถ้า a1 บวก a2 บวก a3 บวกไปเรื่อยๆจนถึงบวก a 100 มีค่าเท่ากับ 250 สิ่งที่โจทย์ถามนะครับน้องก็คือแล้วค่าสมบูรณ์ของ a 2552 ลบ 2.5 มีค่าเท่ากับข้อใดต่อไปนี้ น้องก็มาดูตรงนี้นะครับ 1 ส่วน an บวกกับ 1 ส่วน an บวก 1 มีค่าเท่ากับ 1 an บวก 1 ตรงนี้บวกด้วย 1 ก็คือพจน์ต่อไปของ an นะครับ ดังนั้นถ้าเกิดน้องเขียนอยู่รูปแบบนี้มันจะไม่ได้สื่อความหมายอะไรนะครับ น้องจึงจัดรูปสมการนี้ใหม่ให้อยู่รูป an บวก 1 เท่ากับเทอมของ an ซึ่งมันจะทำให้น้องรู้ว่าพจน์ต่อไปเนี่ยมันสัมพันธ์ยังไงกับพจน์ก่อนหน้านะครับ น้องย้าย 1 ส่วน an มาไว้ฝั่งนี้ น้องจะได้เป็น 1 ส่วน an บวก 1 เท่ากับ 1 ลบ 1 ส่วน an ตรงนี้น้องทำส่วนให้มันเท่ากันนะครับ 1 ก็คือ an ส่วนด้วย an น้องจะได้เป็น an ลบ 1 ส่วนด้วย an น้องกลับเศษกับส่วนทั้งสองข้าง น้องก็จะได้ว่า an บวก 1 จะมีค่าเท่ากับ an ส่วนด้วย an ลบ 1ดังนั้นน้องจะได้ความสัมพันธ์ของลำดับมาแล้วนะครับว่าพจน์ต่อไปเนี่ยจะเท่ากับพจน์ก่อนหน้าส่วนด้วยพจน์ก่อนหน้าลบ 1หลังจากรู้ความสัมพันธ์แล้วน้องมาเขียนอนุกรมนี้ใหม่กันดูนะครับ พจน์แรกนะครับก็คือ a1 บวกกับ พจน์ต่อมานะครับ ก็คือพจน์ข้างหน้าส่วนด้วยพจน์ข้างหน้าลบ 1ดังนั้นพจน์ต่อมาหรือว่า a2 เนี่ยน้องจึงเขียนได้เป็น a1 ส่วนด้วย a1 ลบ 1บวกกับ พจน์ต่อมานะครับ พจน์นี้นะครับก็คือพจน์ข้างหน้า ส่วนด้วย พจน์ข้างหน้า ลบ1ค่านี้นะครับน้องก็จะได้เป็น น้องทำส่วนตรงนี้ให้มันเท่ากันดังนั้น1ตรงนี้ก็คือ a1 ลบ1ส่วนด้วย a1 ลบ1ข้างหน้าวงเล็บเป็นลบน้องเปิดวงเล็บน้องก็จะได้เป็น ลบ a1 บวก1นะครับ a1 ลบ a1 ก็จะเป็น0ค่านี้หารด้วยค่านี้ก็คือค่านี้คูณกับ เศษกับส่วนของค่านี้ ก็คือคูณกับ a1 ลบ1ส่วนด้วย1 a1 ลบ1ก็ตัด a1 ลบ1ไปนะครับ ดังนั้นค่านี้ทั้งหมด ก็คือ a1 นะครับ พจน์ที่3มีค่าเป็น a1 บวกกับ พจน์ต่อไปก็คือพจน์ที่4ก็จะมีค่าเป็น a1 ส่วนด้วย a1 ลบ1นะครับ บวกไปเรื่อยๆจนถึง a 100มีค่าเท่ากับ250ซึ่งถ้าเกิดน้องลองสังเกตดูนะครับพจน์ที่คี่เนี่ยก็คือพจน์ที่1พจน์ที่3พจน์ที่5จะมีค่าเป็น a1 พจน์ที่คู่เนี่ยก็คือพจน์ที่2พจน์ที่4พจน์ที่6จะมีค่าเป็น a1 ส่วนด้วย a1 ลบ1พี่ถามน้องนะครับ a1 บวกไปเรื่อยๆถึง a 100เนี่ยจะมีพจน์ที่คี่กี่พจน์พจน์ที่คู่กี่พจน์ ทั้งหมด100พจน์ มันก็จะเป็นพจน์ที่คี่คู่ คี่คู่ไปเรื่อยๆจนถึงพจน์สุดท้ายก็คือคี่คู่ ดังนั้นพจน์ที่คี่กับพจน์ที่คู่ก็ต้องเท่ากันนะครับก็คืออย่างละ50พจน์ ดังนั้นทั้งหมด100พจน์นี้ น้องจึงเขียนใหม่ได้ตามนี้นะครับ ต่อมานะครับน้องเอา50หารตลอดสมการ50ตรงนี้จะหายไป50ตรงนี้ก็จะหายไป250หาร50น้องก็จะได้5นะครับ น้องไม่ควรให้ตัวส่วนติดตัวแปรดังนั้นน้องก็เอา a 1ลบ1เนี่ยคูณตลอดสมการ ตรงนี้จะเป็น a 1ลบ1คูณกับ a 1 a 1ลบ1คูณกับพจน์นี้ก็จะตัด a 1ลบ1ตรงนี้ไป ตรงนี้จะเป็น5คูณกับวงเล็บ a 1ลบ1เอา a 1เข้ามาแจงน้องก็จะได้เป็น a 1กำลังสองลบ a 1บวก a 1เท่ากับ เอา5เข้ามาแจงน้องก็จะได้เป็น 5a 1ลบ5ลบ a 1บวก a 1เป็น0น้องย้าย 5a 1มาไว้ข้างนี้เป็นลบ 5a 1น้องย้ายลบ5มาไว้ข้างนี้เป็นบวก5ฝั่งนี้เป็น0ผู้นามนี้มันแยก factor ไม่ออกนะครับน้อง น้องใช้สูตรเลยก็คือ a 1เท่ากับลบ b ก็คือลบของลบ5บวกลบ square root b กำลังสองก็คือลบ5กำลังสองลบ4 a ก็คือ1 c ก็คือ5ส่วนด้วย 2a a ก็คือ1ลบจะลบเป็นบวกนะครับลบ5กำลังสองค่าลบยกกำลังเลขคู่ก็ต้องได้ค่าบวกได้เป็น25 4คูณ1คูณ5ได้20 25ลบ20ได้5 2คูณ1ได้2ดังนั้นนะครับน้อง a 1น้องก็จะได้ออกมา2ค่าก็คือ5บวกรูท5ส่วน2กับอีกค่าหนึ่งก็คือ5ลบรูท5ส่วน2